เอาคืน
เอาคือเอาเลือดละเอียด
สิบแปดสิบเจ็ด เฮ้ยกูนั่งเลย
กูคำสติ๊กที่หัวนี่นะ
แปดเจ็ดมันต้อง โอ้ตาย
โอ้ยออก
นี่นะ
แค่ปู
แม่
แล้วส่งไป
เฮ็ดเทิน คืนนี่
โอ้ยดอก มันหูด้วย
เก้าสิบเจ็ด
เสื่อมสมอง
เอาคืนนี่
ไข่สมอง
เสื่อมสมอง
ไข่สมอง โหดขนาด
เก้าสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเอา
กูว่ามันไข่สมองแล้วมันโหดขนาด
โอ้ได้ยินได้จ้าเลยข้าหัว
เท่าไรเลยนี่
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบสิบเจ็ด
บ่ยาน
โอ้ยแต่ว่า
บ่บ่ บ่บ่ว่างหันยังสิบห้าสิบหก
เอ้า
มันละสิบหกสิบหกกันตอนนั้นนี่
ยี่สิบเจ็ด
บ่บ่มันต้องเป็นสิบเก้าสิบเจ็ด
นี่วันเด็กก็ได้แม่ตะกร้อ
มึงว่าเลย
ไม่ได้มากหลาย
บ่อีหลีเอา
เออสิบเก้าแม่นความมัน
ด่าสิจะมองกันอันนี้
อ่า กูบ่กู นับอยู่เนาะ
แปดเก้า
หัวแตก
โอ้ไป
อย่าอย่ามีพื้นในนี่เขานี่เขานี่เขาเอ็ด
มี
เออ
เฮ้ย
ไปได้
สิบเก้า
มึงอย่า
สิบเก้าเท่า
ตั้งเอาหัวเสาอยู่อยากโดนหัวอาบอยู่
ไม่ได้เรื่องหานะวันนี้
เขาเขามีพื้นเขามีพื้นไหน
โอ้ยเกือบตาย
นี่ สิบเก้าเท่า
ยี่สิบ
นะนะนะ
ฮะ
ยี่สิบ
นะ
สิบเก้า
เดี๋ยวที่ท้ายมัน
ซ้ายมา
มันจะพิซซ่าของเขา
พิษไหมหำ
ลูกศิษย์ตัด
เอ๊ะ ลงเลยลงเลย
เสียรู้สึกตาสวยอย่างเงี้ยกูเรื่อง
สวย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อีลูกเสือเราโหดเอ็นอบอลเอ็ดปั่นเนาะ
มาโง่
เขาเอ็ด ไอ้มันก็บอกเอาว่ะ หัวเสาได้มึงอย่างมึงก็มาถือเก็บมาครับ
หนึ่งศูนย์
กูถือกูร้องว่ากูยืนอยู่ที่
ลองเบิ้ง
มันลุกแล้วยืนอยู่ที่
เฮ้ย โอ้สวย ว้า
สวยสวย
สวยเลยเมื่อกี้
มาเสือสวยเลย
สะดุดอันนี้อะไรกัน
เห็นหน้ามีเบิด มีเบิดคันเบิดข้ามันก็คุยเบิ่งเอาแหละเนาะ
สูงโพดมันสูงโพด
คันเบิดข้ามันคุยเบิ่งบ่ได้แหละ
หนึ่งสอง เอ้ย
โอ้
สามหนึ่ง
เที่ยวกึ่งข้างกูบอก
ไม่ยิงเที่ยวได้ไหม
กึ่งเที่ยวกึ่งข้างกูบอก
เฮ้ยอัน เอาเอาอีกสัก
กูบอกแล้วกูเลยกูไปพักเนี่ยกูเมื่อยแล้ว
ตายกันครับ
กูไปเร็วเลย
โอ้ย
คนมันเมื่อยมึงเนี่ยมึงพักเดี๋ยวได้มึงกินแดกน้ำ
ไม่ไม่เด็กไม่ได้น้
เฮ้ย
โอ้ซื้อ
ไปทำลาย
หลอกโอ้
ขอสุภาพถ่ายคลิปอยู่
โอ้เกือบตายซะแหละตำรวจมา
เอา
ยิน
ตลอดกูจังสิไอ้ไอ้สิจับไป
เฮ้ยมันว่าเขาเอสศูนย์เหรอ
มันสิบจูนเลยเด้อนับเด้อ
ให้กูจับเด้อบัตรเตะ อะไรนะ
สิบจูน
โอ้ยหกหนึ่งหกหนึ่ง
พ่อมึงเหรอ
แปดศูนย์
ปึ้งโอ้ยตั้งเสาดอนเข้าก็ได้แล้วนะ
ได้เหรอ
แปดศูนย์
จัก แปดหกเจ็ดหนึ่ง
แปดหกเจ็ดหนึ่ง
โอ้กูเมาเลยวังยานี่
โอ้
มึงงัดไปเลยแปดหนึ่ง
กูกำลังแก้ไข
ไม่ตายตัว แปดหนึ่งเลย
เอาไม่ตั้ง
อ๋อ
โอ้โหมันจะกดลงมาเนี่ย
รู้ไหม
เก้าหนึ่ง
ลอยเลย
ลูกเสือโกนไปได้ดูวีทางเขาดีอย่าง
มึงมาก็น่ะ
มาหาใคร
นี่ต้องหน้ากูเลยไอ้เหี้ย
ได้
กล้องกล้อง
อันนี้
ออกมา
แม่ ตัวบุขาดยากลูกเด็กจบเลยบัดนี้
สิบหนึ่ง
วางวาง
หาใคร
อากูนี่
ตากูนี่
มึงเอาตั้ง
หัวแตก
ไอ้เล่นไปอีกคน
ไปไป แม่ ไอ้เกดมึงไอ้เนี่ย
ไม่เตะ
เตะเนี่ย
ไม่เตะ
เตะเนี่ยโอ้แป๊บเดียว
ก็มันถึง
ไม่ได้ถึงเมตรมัน
มั่วเลย
เอาตั้ง
เอส
สองหนึ่ง
เอ็ดดูอันนี้
โอ้มึงรับ
มากูสีใส่สุบาเก่งๆเลยสีใส่สุบาเก่งๆเลยได้บาทนี่
ปอนเสื้อปอน
มาละ
หัวประกาม ลบขนาด
ลบได้เลยกู
ลบขนาด
พี่กี้ยืนนิ่งดีๆลี่ดี
สองสิบสอง
อะไรครับ
อันตรายอยู่รอบตัวบักโง่
เอ็ดมันแน่
ฟังมันไม่คิดว่าเป็นจังเสาเราด้วยถึงนิโป้เสือ
สาม
ได้ที่เรา
สามสิบสอง ลูกเสิร์ฟนี่ ไม่ขาด
ไม่ทำ เจ๊
ดึกจะแม่
น่าจะได้จริง
มันลบมันลบ
มันลบเนาะ
มึงต้องแบกมึงต้องแบก
นี่นี่มันมาถึงกูดอก
คัน เอามาบนลบนี่ติ๊กงอนต่ออีหลี
เฮ้ยกูก็นอกรถแรกกู
สามสี่ โอ๊บ
เอ้ย
เย็น
มาฟัง
เฮ้ยงอน
แม่ ปักหมู
กูอยากจะไปไหนกูอยากพักกูเมื่อยแล้ว ไอ้โง่
จะแสดงความโง่ได้ไปถ่ายวิดีโอเลย อย่าแสดงความโง่ได้ไปถ่ายวิดีโอได้
ห้าสี่
อย่าเปิ้นในวิดีโอเบื้องหลาย อย่าเปิ้นในวิดีโอเบื้องหลาย
แม่
เหี้ยออกตัว
ออกใช่
ดูปากหน้าตาดีๆนะครับปากโง่
ดูบอนาชาดูปากเดชาดีนะ ออกอยู่
มันเพื่อที่ครับคือเออมันจะเพื่อที่คือกรรมอ่ะ
เพื่อถึงคือคำบอก
ดูปากได้จากดีๆนะครับ บักโง่ปักอยู่
มันก็จะ
ปักอยู่
หกสิบห้า
น้ำลายแตกเป็นกิโลอีกว่าบางอย่าง
อย่างตั้ง
บังอยู่
ก็ขามเลยมันเถอะ
เจ็ดโอ้สิบหก
โอ้ยหมด
ถ่ายวิดีโอได้ยังแฟนยังเป็นอะไรได้
โอ้เจ็ดสิบหก
โอ้ยโอ้ยสิบชักวายวิดีโอวาย
นี่
โอ้
โอ้
โอ้โหโอ้โห
แปดสิบหก
ถ้าได้ยินข่าวว่าถ่ายวิดีโอเลยเถอะขนาดนี้ ไม่เอานะ
กูด่า
บ่เถอะ ไม่เถอะ
เจ็ดแปด
โอ้โหเตะใจมาก
มึงยันมาอย่างนี้ค่ะ
จะหา
แปด
มาวะ ซ้ายขาซ้ายขวาเลยเลยไอ้สัส
ดึกอีกนะแม่
เกือบไปเนอะ
สิเวียนดอนใส่เงินดอนมันอีกอยู่
โอ้ยผมระวังนะครับผมบอล
โอ้ตาย
ว่าคือว่าอะไรตีเข้ามา
เนาะเต้เขามาประกอบมันก็เห็น
เก้าขาบวก
ห้าม
ไปยังขาตัวในพงเพชร
เนี่ยครับ
ขึ้นกระเดกกระเดกอยู่
เจ็ด
ย่างเจอเดกกระเดกไปยัง
ของน้ำไปเลยเลนว่ามันแตก
เอาเอง
โอ้
เรียบร้อย จับลูกมันไปเอา เนี่ยมันธรรมดามันไปเอา
โอ้
ขายาวเลย ขายาวด่าพอใจ
เอามงเลย
ยาวมงเลย
โอ้ยนี่ดูตึงกลาง
เอาไหมครับ
เอา
อย่างนี้จริง
อุตส่าห์หลอก มันเรียน
ยี่สิบ
ฉันตีถึงจริง
ยี่สิบแล้วนะจาน
สิบยี่สิบ
เก้าพอ
ห่างกันติ๊บ
มึงลงกูเดียวมึง
ลง
ตัดเอง
ยี่สิบ
สิบยี่สิบสิบ ไปวะ
เก้าเก้าหนึ่งร้อยนี่ไปดิครับ
มาอีกเซตหนึ่งอีกเซตหนึ่ง
เจหนึ่งเจหนึ่ง
ปล่อยปล่อยเสียอยู่ฝากผมเลย
นั่นไง
นาราวิทนะ
นาราวิ
นาราวิทมือสมังสลับจะได้นาราวิท
โอ้อย่างพอมันไปอันหัวกูไม่นอน
นักฆ่ามึงแหละมามึงเอ็ดเล่นงานมึงนี่
มีในตุ๊บสิบเอ็ด
ใส่ได้ดังใจไป
สมัยสมัยแบบย่อยๆแห้ง
หามือเลยหามือเลย หมอ
ตัวตับ นาราวิ
มึงเอ็ดใส่หัวเกมไปเลย
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไป กดดันขึ้นกูจะเลยห้าดิ
นี่
ลบได้ครับลบได้ ถ้ากูไม่รู้
ตามเสือไปยังเรียนนอกสนามอยู่
ใส่เข้าได้
ไม่ขี้โกงมาได้เลยเลย
เข้าได้โมเมนต์กลัว เข้าได้
บ่ฮอด
โอ้ยถ้ากูโยนไปหามือมันข้างหน้า
สวย
บ่ทางหน้ามึง
ไปไปไป นี่เลย
กูการดเสร็จแล้ว
ออกเฉย
วิทย์เอวกูใส่เรียบร้อยแล้ว
น่าจะปวดที่ออก เออ
สามหนึ่ง
มันขึ้นมันขึ้นอยู่เดียว
นี่สมองละ
ไอ้เฮ็ดไปเรียนหัวไปเฮ็ดรู้เลยลำนี่
มีการมีลำหนึ่งมันไม่ใช่
มึงลองเบิ่ง กูบิดใช่ละหัน
ว่ามันออกมาทำมัน
เอ้ยไปจับไปไป
ไม่อยาก
อยู่ทางยานได้เรียน
บูนี่กูว่าว่ากูบ่เป็นหรอกมึงจับกาแล้วมึงบ่บอกให้เจ้าของได้บักนี่ ตบเลยหัว
มึงลองเบิ่ง
อืม
เดียวกัน
ห้าหนึ่ง
เน็กเจเดียวนี่
โอ้เอาแต่เศร้าเอ็ดหนึ่งนะ
มันบอกอ่ำ
มึงลองเบิ่งมันจะบ่ข้ามอีดีบ่ กูตั้งใจนะ
ขอโทษทัน
เยี่ยม
ปากคุกปากคุก
เกือบ แล้ว
เอา
อัดหนาสิ
ดับมันวะอะไรจะเอาวะ
ประมาทฝีมือผมไปหาบ่ครับ
จะคำก่อน
เกือบเกือบกูบาดเดียว
ไหวดิ
ดูบาร์หน้าตาดีเลยครับไม่ถึง
เบิ่ง
เกือบกูบาดเดียว
อ่าแบบแล้วก็ตรงดู
อุ้ย
เอ๊ะตั้งมาเวียด
ข้าจีโด
เอาไม้มานำหาดู
อุ้ยข้าจีโด
อ้ำไปตัวก็
เอามาเลย
ไส้แตก
มามึงจะหัวเตะจะตั้ง
ส่งเป๊ะ
เออไอ้ตั้งหัวเตะกับผ้าขมาคุมหัวเมื่อเลยมึง
เอ้ยเตะ
บ่ถึงบ่ยากเชื่อ
เอาเอาไปต่อย
เจ้าส่งขาเป้า
เป้าเตะเลยครับบ่พาไปยิง
ไม่ใช่หรอก
มึง
กูเมื่อยเลยกูเล่นแล้วปะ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 ตอนนี้กู
แล้วติดโดน
มึงเก็บ
กูดึกกันอยู่กูบาดเนี่ยแหละมันทำกูลงที
คือบ่อยกว่าเอฟซี
เกือบกูบาดเดียว
เอฟซี ลองไว้เลยวะ
แม่สอง
หน้ามันลิงเลย
มึงจะไปว่าให้มันบักนี่ก็ตีบาไม่ได้ฮะ
ออก
แต่ยังไม่ติดตัวตะก้อใช่ไหม
มันหน้าเหมือนลิง
ยังไม่ได้มา เจ๊ไปดูดิ
เจ๊ใส่ไผ่เจ๊ใส่ไผ่
นี่เป็นหัวมึงบักหัวเทียน
อุ้ยโยนอ่ะ
เข้ามา อู้
เฮ้ยไปไป
เดี๋ยวผมให้พร้อม
คือแบบนี้ชาดิชีนะคะ โง่
บอกว่ามึงยังถึงเห็นมึงอยู่ข้าง
อืม
นี่
หน้าเลย
ห้องตาย
เลยเยอะมัน
บดีข้างหน้า
เอามาเจ็บเจือนะนะ
เฮ้ยกูอยู่นี่
กูปีนหน้าแบบหุ่นนอกมันก็อยู่ข้างหน้าอีก
เนี่ยกูอยู่นี่
มึงโยนมันนี่มัน เปาะ
ได้ได้ได้ มึงเอามาดู
เอามึงลองโยนใส่มือกูดู โยนมาดู
พอดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงลองโยนมาดู มึงบอกว่า
กูเอา
โอ้ย
เก้าสอง
มือกูอยู่ข้างหน้าอยู่แต่ว่าปากกูชิเต้นี่โด่ง
ไม่ได้เอา
เอาเป็นยัง
มันถอยมาไปชิ
ไม่ได้เอาครับบักเลย
ปอนปอนเวลาโยนอย่าให้ลูกมันหมุนเลยให้มันนิ่งๆเลยลูกให้จะไหนก็ได้อย่างให้มันหมุน
บัวตายเด้งคืนตัดกันเถอะ
เล็กไปแม่
บ่ตาย
เล็กไปแม่
ต้องขึ้นมา
มันไปแข่งกันนะมูบ
ยังไงกูมองนี่เนาะ
มูบอยู่สามชั่วโมงจึงตื่น เขา ได้คืนมา
สิบสอง โอ้ยบอล
กินอะไรนี่
โอ้ตาย สิบเอ็ดสอง
อยู่คาราบอยู่ปกติ ตั้งเบิดอารมณ์มาตั้ง
โอ้นักขนาดเลยนี่
หน่วยนักอะไรเหมาะสิหอบตั้ง
ในการในการแตกแน่ๆมึง
เอ็ด
ดีอ่ะ
ร้าน
ปากซอยที่ส่ง
ตั้ง
กูอยากมันเตะบักแต่ง
วันนี้เขามองเองใส่ไป
สองลูก สิบสองสอง
อยากเหยียบหนาวไว้จะสิรถอะไร แต่
วันนี้ไปหัวจะไปสิ ปัง
กูว่ามึงบ่พอมึงเอาตีนมาใกล้หนา
เอาไปลง ยูทูบ นะครับครับ
จับมึงฟาดลงพื้น
วันนี้หน้าหน้า
ครับ เอาไปลง ยูทูบ นะครับ
นี่แหละมึงห้ามพี่เรา
เอาลง
เอาลง เอาลง
เอาลง
กำลังคือคำนวณวันอยู่
เอาลงยูไลท์เหรอ
กำลังคือคำนวณมือลง เฮ้ยตายเลย
เอาลงยูไลท์เหรอ
เอาไปเห็น
ตามหัวเต่งเลย
ถ้าเขาเขาไปเบิ่งดิ
บักอามแห้งจัง
สองสอง
บ่มีคนเห็น
อยากจะตีน้ำอยากจะตีกัน
บางอ่ามันยังบ่ได้ตอนนั้น
มาเอ็ดไปคำปีนุ่ม
เอาไหมอัพ
อื้อหือ
นี่แหละ
มันจะมีลูกเด็ดๆได้มัน อาจจะไทยวิดีโอ
เบอร์เบอร์
ตอนนี้บ่ไทยมีแต่ลูกเดาเดา
เอาไหมครับ
เอาไหม
แย่เงี้ย
ไก่วันที่ขึ้นแล้วมันเลยย้อยมาพอดี
ถ่ายถ่ายวิดีโอละปานมาใครทำมา
ครับ
นี่ มึงโหดมึง มึงไอ้ที่วิดีโอ
กูปวดหัวถ่ายคลิปในมันก่อนเจ้าจะมา
มาว้าบา
เอาไปเลย
เอ้ย
แตงหนอกแตง
มาเด้อมาเด้อ
ลูกผู้ชายพันดีขึ้นแล้ว
ในหมด ในยัง ไม่ถูก
แต่งนอกแต่งใน
ติ่งติ่งติ่ง
เป็น
สเตรป
ไม่เป็น
สเตรปเชี่ยวรถมัน
ห้าสิบสองสิบสามห้า โอ้สิบสามหกกูให้
บอลมึงได้อย่างเดียวเลยมันนี่
บอกเลยไม่ให้
มึงนั่นนะบุโก้ดิบุโก้มันอาสา
อัพสี่
บ่มันหันเอาโลกปากข้างให้มึงยาไปหอนเฮียน
แมน
โอ้หมอเตะไปมึงเตะใส่เนาะ
ห้ารอบเลยเห็นไหม
ไปแล้ว
โอ้ยมึงมาแจ้มห้องมาเท่าไหร่
เจ็ดสิบสี่
โอเจนซี่จะลุก
ปักมันดี
แมนบอยเจ็ดสิบสี่กวมสามสี่หนึ่งได้แต้มเขา
เนาะ
กูด่าว่าเวอร์เพื่อน
ที่จริงมันหกกูให้เขาแต้ม
ตั้งแต่มึง
เหยียบแห้งแล้วเอาไปดูดอยู่
ตายกัน ว้าวจ้ะ
มีเสียงแบบนี้สิ
เก่งมาได้แม่
อ้าวเว้ยกูต้อง
บุเป็นบุเป็นบุเป็น
กูต้องสิบ่เป็นซื่อ
ใส่แล้วก็อยาก
ต้องผมไหม อยู่ใกล้เสียมากเสียมาก
กูแต่ยังมากี่โมงบ่
อยู่ใกล้บ่ขาด
สวย
ถือไกล
อ๋อ จ้ะ
ไม่ไม่ทำ
เอาไหมวะมึงระวังคนรู้ใกล้ๆอยู่
ไอ้
เยี่ยมมากฮะบุโก้บุโก้นี่ดิตัว
เก้าสิบสี่
บักสัตว์ประหลาด
กลาง
เวยทามมาใครทำดำ
มึงอะไร ไม่หรอก เอา ขามึงยืดออกมาได้ยอ ปุ๊บออกมาให้หน่อย
ใครทำจัง
ใครทำดำ
จะบอกจะเคยสืบซักแพ้บอลอยู่
มือไม่หรอ ปลาชี ปลาชีคอหัวมึงที่ปาก ที่ไปฟ้อพี่ป่า
ปลาเลย
ดูดูดูปากเดชาดีๆนะ ปากใครทำดำ
ปากตั้ง มาพูดพูดพูด
ดูป่าและค่ะดีๆนะคะ จะไปฟอพี่ป่า
มาไม่เอา
นาย
ฟัง
ดูปากน่าจะดีนะ ปากใครทำดำนายเอาใกล้ๆ
เอาได้เอาได้แล้วเร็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 ว
นาย
คำคำ
มามา
มากูได้ไหมเหรอ
ห้าเก้า
เดี๋ยวมึงจำ
ห้าเก้า สามเยียบ โอ้ยค่อย
เออ เล็บมือจี เยี่ยมเลย มันมืดแล้วโอ้โหมันลอยแล้วมันวาวนะ
สิบสิบหก
นั่นไหมครับ
โอ้ยไก่มากกว่าหลังนี่ก็แล้ว
เปิดเปิดจังหน่อยเวลาลูกไก่ๆเปิดปลายตีนขึ้นจังหน่อยจะไปเกาะมันลงไหล
ขึ้นตรงเลย
ไม่ไม่
อีกแล้ว
มุ่นเนี่ยเพิ่น
กูนี่แหละเสียไปละมุนไปเลย
เบิ่งกูเส้นให้เบิ่งได้
อะไรวะสิบสอง
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งแล้วจำจำแล้วเอาไปเฮ็ดตัวอย่าง
สองสิบหก เจ็ดสิบสองเนาะ บ้าอย่างสิบห้านี่ห้าบา
เนี่ยทำเนียนอีกแล้ว
กรรมการว่าลงได้เมื่อกี้นี่
ตั้งเช่าเนี่ย
มันจะดึงออกไปวะ
กูเก็บไปเลย
ดังดีนะ
เจตะกร้อไม่ได้บัง
ใครทำดำมึงย้ออะไร
มึงย่อมึงคุยเกี่ย เฮ้ยยอด
กูตุ๊บใส่บุเอ็ดไหม
แปดสิบสาม
ลูกมันเกิดแล้ว
สามเหยียบ ด้วย
มึงเห็นอ่ะ
ชั่วอีหลีมาก่อน
มึงบ่โดดเฮ้ยเนาะไปยืนเหยียบเป็นสันเนาะเจ้าของต่
นะครับ
สามเหยียบ เยี่ยม เยี่ยมเอา
สวย
รู้ไหมตั้งกล้องแล้ว
เนี่ยคือมันเป็น
จังจัง
เนี่ย
เอ็ม
อ่าลูก
เยี่ยมตั้งทำไม ลูกฝั่งไหนมีเยอะแยะ
อะไรแล้วนี่
เจ็ด
สิบเจ็ดถึงยาสิบเจ็ดมันสิบแปดตัว
แปดสี่
เอ็ดมึงได้เล่นแน่
ไม่ยังไม่เห็น
สิบเก้าสิบสี่
ไปไปโยน
กูก็หิวเขาคือกันกู
มันพี่ตากเลยตอนสี่
ยี่สิบ
ครับ
ได้
มีท้ายมัน
ทางเท้าทางเท้า เท้าผมโยนได้แล้วกัน
ยังเหมือน เตรียมมูดเตรียมมูดเลย
ไฟฟาดกู
อุ้ยเกือบพาพี่
บัง
วืดเลย
บังมาเลยจุดหนึ่ง
พี่ตาพี่ตา ลงพี่เดี๋ยวพี่เอง
เออมึงตายมึง
พี่เอง
กูพันพี่
เบิร์ดเนาะ
ไม่อยากต้องมี
จะไหนผู้สาวเท้ามันสิยากอีกนี่เนาะสาวเท้ามันสิยาก
เจ้าเจ้าสิบสักสิบสี่ เอาวันสิบสี่ห้า
สิบห้า
มึงถึงว่าห่างกันสิบห้าสิบห้าเขาได้สิบห้าเออ
สิบหก
มึงถึงว่าห่างกันสิบห้า
มึง มึงเฮ็ดบางอย่างสิบหกเลย
ไป เฮ้ย หยุดถึงอีบ่
มันขาดไม่โอ้
เจ็ดยี่สิบ
ไม่กูเนี่ย
ไม่ได้หรอ มาเจ็ด
เย้
โอ้ยด่าจริงเดียว
แล้วฟังอะไรมันสิได้เรียนนะเบิ่ง
สิบแปดยี่สิบให้กูให้กูให้กู
เจ็ดคือ
พอหรอมาเลย พอทำไม
สิบเก้ายี่สิบ
ยากอีกแล้วสาว
โอ้ยเหลือน้ำลูก
ไม่กูเด้อ
มึงทันมึงเกี่ยว ชีวิตยากถือไพ่เหนือวันหนึ่งใบ
นี่น่ะไม่เหนือ ไม่ใต้ไม่มีเอานายไม่เหนือ
แค่ไปพูด
นี่กัน
ไปจับกันแล้วตอนนี้คิงสองตัว
เฮียเหียได้โอ้
อีพี่ยาเอ็ด
เออ
มันบอกอันเดียวกันเหรอ
อะไรวะ
โจ๊กเกอร์
กูบูเอไปพูน่ะ ยกเก้า หานิ้วเด้อลุง
เออกูก็ไปร้อย
นิ้วนิ้ว
มา
ยอดลงนี่
แม่ยอด
โอ้
เย้เย้แล่นเนี่ย
นิ้วนิ้ว
นิ้ว กูเมาเลยกู
จ่าไม่จ่า
แบน
ห่าง
เล่นมัน
ดีใจนะพี่ปากูปากู
จึ๊ก
นี่ยากินเลย
นาราวิ
เยอะไหม
นาราวิ นาราวิ เฮ้ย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 เดี๋ยวน้ำมาตายมา เอ๊ะ
ใจ ว่าแล้ว
เอาก่อน มันเล็กใหญ่
เล่น
ข้าวจะลดแน่.